สวัสดีครับ ผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ก้าวไม้มงคลกาฝากของดีโทนสิทธิ์ก็วันนี้วันที่ 16 กันยานะครับ ใครซื้อหวยซื้อเบอร์ก็ขอให้โชคดีนะครับ สมหวังกันนะฮะ ก็อันนี้ประคำนะครับ ประคำไม้กาฝากนะฮะ ประคำไม้กาฝากเนี่ยมันก็แบบนี้ เนี่ยต้องใช้ช่วงส่วนเนี้ยฮะที่ทำนะครับ อันนี้เป็นไม้พยุงนะครับ อันนี้เป็นไม้พยุง ปลัดขิกแกะจาก ไม้พยุงนะครับเนี่ยเดี๋ยวหยิบให้ดู นี่ฮะ เห็นไหมฮะ จะใช้ช่วงนี้นะครับเพื่อทำปลัดขิกหรือว่าประคำนะฮะเนี่ยดู เห็นไหมฮะแห้งเลย ต้องกิ่งใหญ่ๆแต่เนี่ยดูใหญ่แค่ไหนท่านก็ดูเอาแล้วกัน <laughs> นะครับหายากที่จะกิ่งใหญ่หายากนะครับ อันนี้ประคำ79 มงคลกาฝากนะครับ รับประกันว่าแท้ทุกเม็ด นะฮะกาฝากแท้ทุกเม็ด นะครับนี่ เห็นไหมฮะเรามีเยอะครับเรามีเยอะ ก็คือของเราครบ9ไม้มงคลกาฝากนะครับแล้วก็อันนี้19มงคลกาฝากสำหรับใส่ข้อมือชายก็ได้หญิงก็ได้นะครับ แช่น้ำมันจันทร์ เนี่ย เพิ่มพุทธคุณ นะครับ สนใจสอบถามทักได้นะฮะราคาก็ไม่แพง นะครับดู เราต้องใช้ขัดเพราะถ้าแตกปุ๊บก็เสียเลยใช้ไม่ได้นะครับ ห้อยพระได้1องค์ นะครับ ดูได้เลย ก็เดี๋ยวถ้าลงใน YouTube ท่านไหนเห็นใน YouTube สนใจก็เพิ่มเพื่อนในเฟซได้ครับจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์หรือก้าวไม้มงคลกาฝากของดีโทนสิทธิ์ ก้าวไม้มงคลกาฝากของดีโทนสิทธิ์ทั้งกลุ่มและเพจชื่อเดียวกันนะครับ เบอร์โทรสายตรงนะฮะเบอร์โทรนี่เพิ่มเพื่อนในไลน์ได้นะ แต่ว่าขอให้ท่านแคปภาพที่ท่านเห็นสินค้านะครับ และทักมาด้วยเพราะผมไม่ตอบรับเพื่อนมั่วนะฮะในไลน์ นะครับ ขอให้แคปภาพมาด้วย นะครับแล้วพิมพ์มาว่าสนใจสินค้าคุณก็อาจจะได้ลดนะฮะถ้าเห็นใน YouTube ได้ลดราคาไม่มากไม่น้อยอะไรก็พอดีพอดีนะครับ นะฮะเบอร์โทรนะครับ061 918 5753 061 918 5753นะครับสนใจสอบถามทักได้ รับประกันทำจากไม้กาฝากแท้ทุกเม็ด เป็นไม้มงคลของทนสิทธิ์ เนี่ยเดี๋ยวก็ลงโพสต์นี่ด้วยครับปลัดขิกเผื่อมีใครชอบนะครับแกะอันนี้เป็นไม้พยุงใหญ่ๆเลย นะครับชีวิตฐานะครอบครัวการเงินการงานความรักนะครับผมเนี่ย นะฮะ เดี๋ยวค่อยดูกัน อาจจะไม่สวยนะครับเพราะอันนี้เป็นที่ลองหัดแกะแรกๆนะฮะอาจจะไม่สวยแต่ถ้าพุทธคุณบูชานะครับ ก็ถ้าใคร ท่านไหนสนใจก็เดี๋ยวผมให้แผ่นทองไปด้วยนะคุณก็เอาไปราธนาเองนะครับแล้วก็ติดเองนะฮะทองเปลวนะครับผม อ่ะดูฮะอีกทีขอบคุณมากครับผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ก้าวไม้มงคลกาฝากของดีโทนสิทธิ์ขอบคุณครับ